Hold up.
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้คุณมาอยู่กับผมใน mod นะครับ เป็น mod แดดนะครับผม ก็ mod แดดตัวนี้ได้มาจาก @เม็กนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่โมขึ้นมา ก็โอเคครับ เอาเป็นว่าเรามา test รถกันนะครับผม โอ้แม่งขับยกครับ โอเคครับผมเป็นว่าเราไปดูวิธีลงกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เราก็เข้ามาสู่ในวิธีการลงนะครับ ขั้นแรกให้คุณเข้าไปที่ของคุณเก็บ mod ไว้นะครับ ผมเก็บไว้ในเมกานะครับ นี่นะครับ ให้คุณแตกไฟล์ครับ ก็จะได้แบบนี้มา แต่ของคุณมันจะเป็นเขียนว่าแดดอะไรนะ ก็โอเคครับ ก็ทำตามนั้นแหละ แตกไฟล์นะครับ แล้วให้คุณทำการกดเข้าไปครับ มันจะมี2ไฟล์นี้ใช่ไหม มันอาจจะไม่เป็นชื่อนี้นะจะเป็นชื่อนี้วะโอเคครับ ให้คุณกดคัดลอกครับ TXD ไปก่อนนะ กดคัดลอกตัวนี้ครับ แล้วคุณไปที่ตัวเก็บเมมครับ แล้วก็ Android ครับตัวนี้นะ แล้วก็ Data ครับ แล้วก็ Com Rockstar ตัวนี้ครับ แล้วก็ไฟล์ตัวนี้ครับนี่ ไฟล์แล้วก็ TEXDB นะครับ ถ้าไม่มีก็สร้างนะครับ กดเข้าไปแล้วกดวางครับ ผมวางไปแล้วนะครับ แล้วขั้นต่อมาครับ มันจะมีชื่ออีกตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวรถนะครับ ก็กดเข้าไปครับ โอ้ไม่ต้องก็ได้ครับ คุณจำชื่อนะครับ ของผมเป็น NRG 500 นะ แล้วคุณเข้าไปที่แอป IMG GTA IMG 2 นะครับ NRG 500 NRG 500 นะครับ จำไว้ คลิปนี้จะยาวหรือเปล่าเนี่ย OMG ครับ แล้วให้คุณเข้าไปที่ Android Data ครับ ก็ของ Rockstar ครับ ไฟล์ TXDB ครับ แล้วก็ GTA 3.img นะครับ ใครมีก็ไปดึงมานะครับ กดตัวนี้ครับ ขาวๆข้างล่าง Safety หรือเปล่า ไม่รู้ ก็รอมันต่อไปครับ นี่มาแล้วนะครับ ทีแรกมันจะ เดี๋ยวนะครับสักครู่ แรกมันจะเป็นแบบนี้ครับ ให้คุณพิมพ์ชื่อครับ เมื่อกี้ NRG 500 นะ NRG มันก็จะขึ้นมาครับ ให้คุณกดแช่ครับ แล้วกดอันที่2นะ แล้วก็ไปที่ตัวเก็บรถเมื่อกี้ครับ เก็บไว้ในละเมกาแดดเหลือง NRG 500 โอเค กด Safety ครับ ก็รอครับ เหลือเกิน โยโยโย รอครับรอต่อไป เร็วๆหน่อยดี เร็ว เร็ว โอ้ยนานจริงๆนานจริงๆเสียเวลาตรงนี้แหละ ก็โอเคครับเสร็จแล้วนะครับ โกนก็ได้แดดเหลืองมาเล่นแล้วนะครับก็แค่นี้ครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบาย
Real, it's the next episode.